สาธุชนุทตบริษักทั้งหลายวันนี้วันที่สิบห้ามกราคมสองพารมิบสเป็นวันที่สัะาชาติชี้ขาดให้สัมพันธมิตรสามารถใช้อาวุธขับไล่รักได้แต่ถ้าว่าเวลาที่พูดนี้เป็นเวลาประมาณส0บยนาฬิกา เขยังไม่ทราบว่าเขาจะลบกันหรือไม่ลบเรื่องลบหรือไม่ลบบรรดาท่านพุทธบริษัติัทเป็นเรื่องของกฎของกรรมแต่ว่าตามที่พระพุทธเจ้าทงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอนนนก่อนกึ่งพุทธกาล15ปีจะมีการลบราข่ากฟันซึ่งกันและกันฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศคำว่าฝนเหล็กก็หมายถึงว่าลุกระเบิด ไฟจะลุกจากอากาศกไมาเรื่องพลระเบิดเพลิงจะล้มตายไปฝ่ายละมากมากแต่ว่าวอนัน,นทะด,ดูการอน,นุนก่อนกึงพุทธการ15หปีที่เที่ยวกรไล่แรงนักยังไม่ยังไม่ไล่แรงเท่าหลังกึงพุทธการหลังกึงพุทธการยักษ์นอกอพุทธศาสนาจะรบรายข้าวฟันทึ่งอันรกยักษ์หินนี่ถศาสตร์จะลุกขึืออารวาส ธรรมะชีพรานจะร่มตายจะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากันแต่ว่าประเทศที่นับถือผู้ที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ไรแรงนักกระงความ,มัมนนี่เป็นเรื่องของโลกแต่เรื่องที่จะคุยกันต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวในคัดเศษที่แล้วมาในตอนตอนเย็มานี้ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เจ ตอนที่หกพูดกันถึงตอนที่ห้ากับตอนที่หพูดกันถึงว่าตายไปเข้าโรงพยาบาลแนละ้วทำท่าอยตายแล้วไปนิพานแล้วก็เป็นการข้ามไปขอย้อนถอยหลังอีกนิดหนึ่งเข้าโรงพยาบาลเมื่อพอศสอง0ันทุ 1, ทนปีนั้นมีการอะไรเข้าแห่แหทางชนมากอนะ ในความเขาจะแห่ไปจะอยู่หัวทางทางน้ำมีการเหเรือไปตอนนั้นพอดีในเมื่อเข้าถึงโรงพยาบาลแล้วบรรดาท่านพุทธบริษตัทตามธรรมดากงคนป่วยย่อมมีกำลังใจไม่แน่นอนนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือผีคำว่าผีนี่เราทราบไม่ได้ เพราะผีนี่มีทั้งสองประเภทคือผีดีกับผีไม่ดีความจริงผีนั้ดีแต่ว่าเป็นผีประเภทที่เขาใช้มาทําลายล่างก็ได้ก็มีความหวัดหวันใจนิดหนึ่งคิดว่าเราไม่สบายผีอาจจะกวนก็ได้เพราะว่าเคยถูกมาแล้วตอนนั้นจึงนึกถึงว่าเวลานี้สถานที่นี้เป็นที่ของพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะว่ากรมแพทย์ฐานเรืออยู่ก็อยู่กับกรมหานเรือใกล้ที่รพระเจ้าใกล้พระราชวังพระเจ้าตักสินจึงนึกถึงพระเจ้าตักสินมหาราชขอให้ท่านมาคุ้มครองคุณาโปรดป้องกันด้วยว่าอาตมาเองขออาศัยบุญบาร,รมีของท่านพระบัญู่ที่ของท่านถ้าผีร้ายจะเข้ามาทำร้ายก็ขอป้องกันด้วย ตอนนี้อธิษฐานคือว่าตอนบูชาพระเสร็จ <c oughs> หลังจากนั้นก็น,นอนถึงเวลาประมาณสักประมาณสักสองทุ่มเสร็จเห็นเขาเงียบกันหมดพยาบาลมีหน้าที่เอายามาให้แล้วก็กลับก็บอกว่าถึงเวลาพักได้แล้วครับเขาใหม่ๆแล้วถ้ามีอะไรก็กดเกร่งไปอยู่ห้องไปอยู่ห้องพิเศษตึกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีปกเอ่อก,ก็ใส่กรอนเขาโทษนะก็ใส่กรอนเมื่อใส่กรอนแล้วก็เปิดไฟไอ้ไฟนะั้นไฟร้อย,ร,อยร้อยแรงเทียนยังสว่างจ้ายอยู่แล้วก็ทางด้านหน้าต่างก็เข้าไม่ได้ก็เป็น,น,นว่าเข้าม้งนอน เวลานั้นมุงลวดยังไม่มีพออข้าวมุงนอนแต่ยังไม่ได้ดับไฟวัดสถานที่ใหม่ไม่กล้าดับไฟทั้งนี้พาออะไรพระวัดระแวงผีเพราะตามโรงพยาบาลย่อมมีผีอยู่เสมอผีจะมีไม่ว่าที่ไหนคิดว่าถ้าสว่างใจสบายข้าวไฟร้อยเรงเทียนมาให้ก็เปิดจ้าอยู่พอนอนที่สะถึงหมอน จับอนาปานสติเพื่อตอกกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกภาวนาพุทโธตามให้ใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธเพียงคู่เดียวเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตูแต่อย่าลืมว่าประตูน้นใส่กรอนเข้ามานุ่งกางเกงขาสั้น เป็นคนผิวขาวล่างเนื้อเต็มเจะว่าท่วมก็ไม่เชิงท่วมเป็นคนเนื้อเต็มใส่เสื้อสีขาวสีสั้นหน้ามีกระเดียดไปทางเจ๊กนิติท่าทางคล่องแคล่วว่องไวมากเดินเข้มาถึงก็มายิงอยู่ข้างเตียงอาตมาก็มองมองมองดูแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้ม ท่านก็ยืนเฉยแล้วท่านก็ยิ้มท่านมองท่านก็ยิ้มอาตมามองอาตมาก็ไม่ยิ้มเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าใครกันแน่คือติดสงสัยถามจึงถามว่าท่านคือใครท่านบนนั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงไขรท่านบอกให้ใครมาคุ้มครองเ่างผีของท่านก็บอกกระทำบาปอาตมาพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราช ก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าตักสินผมนี่ก็คือพระเจ้าตักสินยั่งมาก,ก็ถามว่า,างงทีาาาสสาทาา่พระเจ้าตักสินจริงๆหรือยังไงท่านสามระสงสัยตอนไหนก็บอกก็ท่านว่าพระเจ้าตักสินจริงๆอ่ะทไมแต่งตัวเป็นกุ้ยข้างถนนแบบนี้ล่ะนุ่งกางเกงขาสั้น,นใส่เสื้อแขนสั้น ท่านก็เลยถามว่าพระราชาจําเป็นต้องทรงเครื่องพระราชาตลอดวันอยางงั้นใช่ไหมไม่มีพระราชาองค์ไหนจะแต่งเครื่องพระราชาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเวลานี้มันเป็นเวลาปลายเวกก็บอกกระแทบว่าความจริงถ้ามาในนิมิตแบบนี้ควรจะมาในรูปของพระราชาทรงเครื่องพระราชาครบถ้วนเพราะว่าไม่มีความจําเป็นในการหนักรือการลงรัง ถ้ามาได้ก็แสดงว่าพระเจ้าต่างสินไม่ได้ตกมรรท่านบอกว่าใช่ผมไม่ตกมรรถามว่าทำไมจึงไม่ตกมรรผเเลยบอกว่าผมตายในขณะที่ผมโบชก็ถามว่าเขาบอกถามว่าเขาว่าพระราชการที่หนึ่งสั่งประหารชีวิตใช่ไหมท่านก็ยิ้มท่านบอกว่ารู้มาจากใครแล้วก็ทำไมถึงไม่จำ ถามว่าจำอะไรบอกจำเรื่องเก่าี่นึกถึงเรื่องเก่าๆให้ดีสิจำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ข้าขพระเจ้าตักสินแล้วใครรับพระเจ้าตักสินแล้วขขาไปส่งพระเจ้าตักสินที่นครศรีธรรมราชให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตักสินบสเป็นพระพอท่านพูดเท่านี้ก็งงหมดบอกไม่รู้่ เวลานุ้ไม่รืเวลานี้รู้ไม่ได้เพราะเวลานั้นเป็นลูกกระเพราะท้องมันอืดเธอก็ไม่ท่าก็ไม่เคยคิดในเรื่องนี้เธาก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันถ้าว่าท่านสงสัยว่าผมไม่ใช่พระเจ้าตากสินท่านต้องการให้แต่งตัวกษัตริย์ผมก็จะแต่งตัวกษัตริย์ให้ท่านเห็นแล้วก็ท่านก็นเลยแต่งตัวเป็นกษัตริย์ทรงเรื่องกษัตริย์พร้อมมูลุบรรดาท่านพุทธร,ริษัต ท่านมีความงามสง่ามมากพระเจ้าตากสินมหาราชท่านมาในเวลานั้นเป็นเวลาหน้ายัางหนุหน่มๆอ,อยู่รู้สึกว่าเป็นคนค่อนข้างสวยลักษณะเพียบพร้อมทุกอย่างรักษาบริบูรณ์ดีมากมีการคล่องแคล่วและท่านก็คุยต่อไปท่านบอกว่าเรื่องผีไม่ต้องกังวลนะครับในเขตนี้ผมขอยืนยันว่าผมจะค,คุ้มครองท่าน ไม่ยอมให้ผีหรือสัตว์ใดๆมาทำอะไรกับท่านได้เลยกพราถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ตอบว่าเวลานี้ผมเยืนอยู่คุยกับท่านไอ้เราก็โง่ถามว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนท่านตอบว่าท่านจเจริญกรรมาฐานแล้วใช่ไหมก็บอกว่าใช่ลองดูที่ว่าผมอยู่ที่ไหน นี่ผีก็คนทะเลาะก,กันพอพูดเท่านี้บรรดาท่านพุทธริษัทตเวลานี้มาหอนอีกแล้วยินเสียงหมาเข้าไมโครโฟลหรือเปล่าก็ไม่ทราบอหอนกันใหญ่ก็เลยบอกก็เลยกําลังใช้กําลังใจงนิดหน่อยก็เลยบอกว่าตามภาพที่ปรากฏกับใจว่าพระเจ้าต่างสินตายจากความเป็นพระเวลานั้นพระเจ้าต่างสินปรารถนาพุทธภูมิ เวลานี้ในปัจจุบันเกิดชั้นดุสิทธใช่ไหมถ้าบอกอย่างนี้มันก็ดีพูดถูกพูดตรงอย่างนี้ก็ดีแต่ควรจะรู้ต่อไปที่ว่าพระเจ้าต่างสินไม่ตายแล้วใครทำให้พระเจ้าต่างสินไม่ตายก็บอกไม่รู้ท่านก็เลยบอกว่าท่านเล่าประวัตความเป็นมาบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านก็นเล่าความเป็นมาว่าพระเจ้าต่างสินจริงๆท่านไม่ได้ตายแผนทุกอย่างเป็นแผนของท่านทั้งหมดรอนหนึ่งเป็นผู้รับแผนด้วยความจําเป็นและจาใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอนหนึ่งกับพระเจ้าต่างสินนัะน่ากันไม่ได้แน่เพราะพระเจ้าต่างสินเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้านายของรอนหนึ่งในการนี้สองก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กในการนี้สามอยู่วัดกันมาด้วยกัน ประการที่สต่อมาเบื้องหลังลรับราชการทํางานรบรวมกันมาประการที่ห้าพระเจา้าตากสินเป็นลูกเขยของราชการที่หนึ่งเพราลูกสาวของราชการที่หนึ่งคนหนึ่งไปเป็นชายาของพระเจา้าตากสินถ้าท่านรู้อย่างนี้ก็จะคิดว่าฆ่ากันไม่ลงแล้วแผนจริงๆที่ไม่ฆ่ากันพระเจ้าตากสินต้องออกเพราะว่าเป็นหนี้ เจ้าสัวเมืองจีนเขาเขาจะเข้ามาก็เรียกว่าเขาจะเข้ามาทวงทูนี่ไอ้เงินต้นท่านก็ไม่พอดอกเบีย้ยต่ระที่ชำระก,ก็ไม่พอเขาจะเอาทั้งต้นทั้งดอกเบีย้ยแล้วกูก้กันใหม่ก็มีความจําเป็นจ,จําใจต้องต้องสลรราชสมบัติวางแผนให้รัชการที่หนึ่งกับพระราชวังบวร เวลานั้นเมืองขมรแข็งเมืองพอดีไปตีเมืองขเขมรให้นําลูกชายจันสององไปด้วยเพราะถ้าตีเมืองขเขมรได้ลูกชายของฉันเธอไม่ต้องเอาอมาให้ครองเมืองขมรแล้วเธอกลับเข้ามายึดพระนครท่านกระบวตจะแกล้งทําเป็นคนสติฟั่นเฟือนแต่ถ้าว่าพญาฉันให้ไปทวงหนี้ทวงสวย ที่อยุธยากรบคบคิดกับบรรดาเจ้าทหารในอยุธยากลับมาจับพระเจ้าตักสินยาสันนิโง่มากในที่สุดพระยาภายัยซึ่เป็นหลันราชการที่หนึ่งอยู่นครไดศีมา็ายกทัพมาจับพระยาพระยาสันบรีฆ่าแล้วก็ปล่อยพระเจ้าตักสินให้อยู่ตามสมบายในเมื่อราชการที่หนึ่งเข้ามาทราบว่าทางเมืองกรุงเทพบุ่นวายก็ไม่ได้ตีขมร เมื่อกลับเข้ามาแล้วก็มีเขาไพักทัพอยู่ที่ทางบางกะปิยังไม่เข้ากรุงเพราะยังไม่ทราบว่าในกรุงเป็นยังไงกันแน่ในที่สุดก็มีคนไปเชิญให้เป็นพระเจ้าอยู่หัวมาถึงที่วัดสเกตที่เรียกวัดสแกก็สาะผมนั่นจึงเรียกว่าวัดสเกตหลังจากหลังจากนั้นก็เข้าพระนครลีลาในตอนนั้นก็เป็นของไม่ยาก ก็มีการประกาศว่าต้องเป็นปราบดาพิเศษคือฆ่าพระราชาองค์ต้นอ้องก่อนถ้าขึ้นราชาพิเศษใหม่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปทั้งเสือมส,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 สันตติวงศ์ที่ต้องชำระหนี้เขาอันนี้เป็นเรื่องโกงนีก้กันเมื่อสั่งฆ่าก็เอานักโทษที่ต้องประหารชีวิตนั่นแหละใส่ถุง การฆ่าพระเจ้าอยู่หัวนี่ไม่ใช่ฟันคอทิ้งเขาใส่กระสอบทุบด้วยท่อนจัน์แล้วใครจะรู้ว่าไอ้คนที่อยู่ใกระสอบต้องมาเป็นใครท่านในที่สุดก็พาช่วยคณะก็พาพระเจ้าตากสินท่านต้องการไปอยู่นครศรีธรรมราชก็ไปอยู่ในถ้ำที่นครศรีธรรมราชเวลานี้ยังมีปรากฏอยู่ใครไปก็ได้ชาวบ้านก็รู้เขาจะพานาไปแลวลูกชายพระเจ้าตากสินขององโต ค่อยเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชองค์รองลองมาก็เป็นพ่อค้าสำเภาท่านเล่าให้ฟังตอนนี้แล้วก็ท่านก็คุยเรื่อยไปคุยกันตั้งแต่เวลาทุ่มเสร็จเสรไปถึงตีห้าครึ่งท่านก็บอกว่าเวลานี้มันใกล้สว่างแล้วครับผมจะต้องลากลับแล้วถามาถาว่าผีแล้วว่าไง ถ้าบอกผีไม่ต้องกลัวทั้งกลางวันและกลางคืนต่อไปไม่จําเป็นต้องเห็นผมอีกผมป้องกันแน่นอนเมื่อท่านยหกลับก็เลยบอกว่า่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนมาที่นี่ไม่มีสตังใช้เลยมีสตังติดกระเป๋ามาแค่ยี่สิบบาทไอ้เงินยี่สิบาทนี่ติดกระเป๋าเป็นประจำเงินที่มีอยู่ประจําตัวมีเท่านี้คือมียี่สิบบาทเพราะว่าคิดว่าจะเดินทางไปไหนจะได้ไปได้นอกนั้นสร้างวัดหมด สร้างวัดบ้างเลี้ยงพระหมดบ้างบางเลี้ยงพระบ้างหมดไปท่านถามว่าจะเอาอะไรก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้ควรเ,เล่นหวยสามตัวกันมีหวยไหมสามตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ได้ท่านก็บอกว่าสมัยเราใช้ศัพท์ว่าสมัยเราสมัยเราเราไม,ไม่เคยมีหวยประเภทนี้ ถามท่านว่าทำไมถึงใช่ศัพท์ว่าสมัยเราคําว่าเรานี่ยไหมก็เคยเกิดร่วมกันท่าก็บอกว่าใช่สมัยนั้นท่านกับผมก็เกิดในสมัยเดียวกันแต่ถ้ว่าท่านพุทธบริษัทอย่าเล่าเรื่องรายละเอียดเลยนะอาจจะเกิดในเวลานั้นอาจจะเกิดเป็นลูกชาวทุ่งชาวนาชาวป่าชาวโดงก็ได้ชาวอะไรก็ได้ชาวไดไดทั้งหมด ถ้าไปเกิดสมัยเดียวกันแต่ว่าสมัยนั้นไอ้หวยสามตัวสองตัวประเทศนี่ไม่มีมีแต่หวยก็ขอท่านบอกว่ามันมีแต่หวยก็ขอนี่ไอ้หวยประเทนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมบังเอิญมีสตางค์ติดกระเป๋ามายี่สิบห้าสตางค์ท่านก็ฟักสตางค์โยนลงไปใต้เตียงเห็นเลขยี่สิบห้าชัดแล้วท่านก็ลากลับ พอตอนชาวหลานชายคือจ่าเอกสุนทรสังสุวรรณเวลานั้นเวลานี้เป็นเรือเอกก็พันใจเอกกุลาบนักนามสะกุลไม่ออกก็มาหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งใจเอกสุนทรเธอรู้อยู่ว่าาตมาเคยเจอกรรมฐานรู้เลขหวยแต่เวลาดันเลิกเรื่องเรื่องหวยแล้วมันจะป่วยมันจะตายอยู่แล้วจิตใจสบายจิตใจสงบเรื่องการรู้ไม่ต้องการรู้ ก็แป็นว่าเธอก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบังคับลงอาเขาเลยตอบว่าเมื่อคืนนี้พระเจ้าตัสสินมาหาเธอก็ถามว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องอื่นคุยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องความลับถ้าคืนคุยไปข่าวออกไปรู้อาก็กลายเป็นคนบ้าเป็นว่าพระเจ้าตัสสินยืนยันว่าท่านเป็นพระเจ้าตักสิน ก็เล่าความเป็นมาตามที่ได้ฟังเมื่อกี้นิดหน่อยล้าบอกว่าผมอ,อาเกิดในสมัยนั้นแต่คงจะเป็นลูกชาวนาจนๆอยู่ข้างนอกเพียงให้รู้ว่าเวลานั้นมีต่เลขเลขเจับยี่กีถ้าไม่มีเลขท้ายสามตัวขอเลขท้ายสามตัวท่านท่านบอกผมไม่มีแต่ว่ามีสตังมายี่สิบห้าสตังอาอเหรียญฉลึง้ามันเป็นเลขยี่สิบห้าสตัง โยนลงไปใต้เตียงพอเขาฟังท่านนันปรากฏว่าข่าวตอนเชา้าบรรดาท่านพุทธบริษัทข่าวมันไปเร็วจริงๆตอนเช้าปรากฏทั้งโรงพยาบาลทั้งในรโรงพยาบาลน,นอกโรงพยาบาลรู้ข่าวกันเต็มไปหมดไอข่าวอะไรนี่ไม่สําคัญเท่าข่าวหวยข่าวซัดดำนี่ยังไม่แน่นอนนักฟังกันไปฟังกันมายังไม่แน่นอนแต่ข่าวหวยนี่แน่นอน เป็นนั้นว่าเธออาตมาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นหวยเธอตีกันทันทีว่ายี่สิบห้านี่ต้องเป็นคู่ล่างเลขไทยสองตัวข้างล่างเล่นกันทั้งหมดจะว่าหมดโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> เล่นกันหนักจริงๆปรากฏมีจ่าเอกคนหนึ่งถูกได้เงินหนึ่งถุงเข้าสารแล้วก็สอบเข้าสาลแล้ว้องคิดดงเท่าไหร่ ได้แบคงใบลรร้อยหนึ่งข้าสอข้าสารในที่สุดเธอก็ลาออกไปนั้นไม่รู้ชื่อจ่าอะไรจำไม่ได้เป็นจ่าเอกเขาไลา่ฟังแต่ไม่เคยเห็นหน้ากรรงความว่าเรื่องพระเจ้าตากสินในเวลานั้นก็คุยกันจำภาพได้ชัดว่าภาพพระเจ้าตากสินก็ภาพที่เขาปั้น,นหน้าไม่เหมือนกันแน่ จึงเอาหน้าภาพนั้นมาปั้นที่วัดท่าชงในเวลาปัจจุบันแต่เรื่องนี้มันก็แปลกเวลาเขาปั้นเฉยๆทาตามธรรมดานท,ท,ท่านเจ้าขอก็มาตินอนแต่งนี่ให้แต่งตรงน,นั้นแต่งตรงน,นี้เอาภาพตอนที่ตีพันฝาข้าศึกจ้ายุธยาออกไปทางด้านชนบุรีเมื่อตอนที่เป็นปูนจริงๆสีปูนน่ะเหมือนเหมือนมาก พอพอปิดทองแล้วหน้ากลายไปอย่างหนึง่งอันนี้เป็นอัศจรรย์ปิดทองแล้วมองไม่เหมือนแต่ก็ไม่เป็นไรก็บางทีกายใครอาจจะสงสัยว่าทาไมปั้นพระรูปพระรูปพระเจ้าเต่าศิลที่วัดท่ารงจึงไม่เหมือนที่ธนบุรีก็ต้องตอบว่าปั้นตามภาพแล้วก็เวลาปั้นก็ให้เจ้าของธรรมติเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้นี่เราตามตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้หลังจากนั้นต่อมาอีกคืนหนึ่งเวลาประมาณทักสี่ทุ่มก็มีคนคนหนึ่งมานั่งเก้าอี้ที่หน้าห้องมีลูกน้องสองสามคนคนนี้อ้วนๆเตียเต้ยๆผิวคล้ำแล้วก็ชะงโงกหน้าเข้ามาเพราะท่านขอรับไม่เป็นไรรอกไอ้โรคกระเพาะเพียงเท่านี้ไม่ช้าก็หายแต่ระวังนะโรคต่อไปอย่ามาให,หม่ ลอกต่อไปนี่จะมีอาการร้ายแรงมากท่านจะต้องนอนโรงพยาบาลถึงสองปีถ้านอนไม่ถึงสองปีก็อยู่ไม่ได้ถ้าออกจากโรงพยาบาลไปแค่วันเดียวจะถ่ายสิบสองครั้งต้องเข้าโรงพยาบาลใหม่ถามว่าทําไมถ้าบอกว่าเป็นกฎของกรรมถามท่านว่าเป็นใครท่านบอกว่าผมเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่เขาเป็นเจ้ากรมเแพทย,ย์ใหญ่ ก็เป็นว่าตอนตื่นขึ้นเช้าก็ถามเรอเอกเอเอจ่าเอกนะจะไปลันในเวลานี้ไปลลลเลยเ,อเอกเอ,เอกสุนทรสั่วทุวันท้าคนนี้คือใข่เธอตอบว่าคนนี้คือหมอสงวนเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่ที่เจ้ากรมันเองแนั้นที่สุดคืนที่สามก็มีปรากฏว่าเวลาเดียวกันมีคนร,ร่างเหมือนฝรัง่งมายืนมองไปมองมาที่ข้างเตียง ต่อมาก็ถามพวกนายทหารพว,พวกพยาบาลถามว่าคนนี้คือใครเขาบอกหมอเล็กรูปร่างคล้ายๆฝรัง่งก็เป็นว่าในปีพศ2500ปีนั้นเป็นวันตัดเชือกคือป่วยคราวนั้นก็ไม่มากนักแต่ว่าเป็นคนไม่มีสตังค์พระท่านไปค้น,คนสตังในอุติได้มาอีก180บาท หลงหือตามหนังสือบ้างอะไรบ้างกรงความมีสตางค์จริงๆ200บาทเครื่องอุปการใช้ก็ไม่มีแต่คนบานองโคก็ใจดีจริงๆไม่เคยมีใครไปเยี่ยมเลยแต่มีคนไปเยี่ยมทุกวันแยวคนที่อื่นทุกวันมีแขกทุกวันเต็มห้องหมอก็อนุญาตเป็นพิเศษถ้าเยี่ยมมหาวิระล้วก็ปล่อยเลยท่านี้เพราะอะไรเพราะว่า ในเมื่อเขาให้กระตังเขาถูกหวยเ็าให้กระตังแล้วก็ใช้นอนช้นี่ชื้อกินตามตามที่ต้องการของคนป่วยคือบางทีอาหารจี่โรงพยาบาลจัดให้มันเป็นที่ไม่พอใจแล้วไม่ถูกเรียกว่ากินไม่สะดวกแล้วกันก็ใช้เขาชื่อมาโดยเฉพาะอย่างนี้เร,เรือเอกเรือเอกส้นทอนสอนตัวเนี่ยมีความห่วงใยมากกคุณกุหลาบพันจา่าต่อมาเป็นเรือตีเรือตีกุหลาบ ช่วยการรักษาเป็นอย่างดีต่อมาก็มีคนรู้ข่าวก็มาหาหวยก็ไม่มีหวยให้เขาพระเจ้าตากสิงก็มามาให้หลังจากนั้นคืนหนึ่งนุวงปานก็ปรากฏว่าจงให้หวยเขาที่คนท,ที่จะได้มีสตางค์กินมีสตางค์ใช้ก็บอกว่าผมป่วยอย่างนี้ไม่ไว้ใจตัวเองขอรับ เพื่อนชาญสมาบาิฟ,ฟ,าาฟันฟันเผื่อนได้หนึ่งทิพย์คุยันฟันเผื่อนได้อาจจะมีอุปาทานเกิดขึ้นถ้าบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหวยออกฉันจะมาบอกให้หนึ่งตัวเอาแค่ตัวเดียวนะจะบอกเท่าไหร่ตัวแล้วก็จะบอกที่นอนให้มันจะอยู่ข้างหน้าและอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหลังจะบอกให้แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเป็นทั้งเวลานั้นไม่ทราบหมอชื่ออะไร นึกไม่ออกเธอมาดูอยู่เป็นโบติทุวันเขาบอกอาจารย์เขารับเวลานี้ผมอยากจะซื้อรถสักคันบอกเอางี้ก็ละกันหมอเอาหวยไปหนึ่งตัวเธอก็ไปเล่นหนึ่งร้อยบาทมันก็ได้สามร้อยบาทเธอก็เงินสานหนึ่งร้อยบาทเก็บเอาทุนเก็บวันที่สองก็เล่นสองร้อยบาทก็ได้มาหกร้อยบาทวันต่อไปก็เอาหกร้อยบาทแทง แทงเลื่อยขึ้นไปถึงพันบาทพอถึงบันบาทก็เลีงคราวละพันคราวละพันเวลานั้นปรากฏรถเบนซ์มาใหม่ๆราคาหกพันหกพันบาทแต่ว่าปีนั้นขึ้นราคาเป็นเก้าพันบาทหมอคนนั้นเอาเงินซื้อรถเบนซ์ได้เมื่อซื้อรถเบนซ์แล้วเธอก็จะบอกต่อว่าอาจารย์ครับไม่มีค่าน้ำมันก็ให้เธอคราวละตัว เธอจะรวยเท่าไรก็ไม่ทราบกรุมความว่าการป่วยเขานั้นมีแขกมากประจาทุกวันทางท่าราชบัลลิตข้างบนพอมาถึงปับ๊บทหารจะถามว่าไปหามหาวิระที่โรงพยาบาลใช่ไหมแขกบอกว่าใช่ยามก็ใจดีถ้าบอกบอกมหาวิระยามก็ปล่อยให้เข้ามาทันทีและยามก็สะกดรอยตาม ไม่ใช่ยามเกรยียว่จาจะขโมยของยามอยากจะฟังว่าให้หวยเลขอะไรก็เป็นนั้นว่าอาหารกับการกินบริโภคกับบริบูรณ์ทุกอย่างอาหารมันเต็มโต๊ะเกินจะกินคนไข้สักสิบคนก็กินไม่หมดคนที่ไม่เป็นไข้ทั้สิบคนก็กินหมดในเมื่อฉันไม่หมดก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลพยาบาลต้องทําความสะอาดห้องอาหารเข้าไปห้องพิเศษ เขาก็ต้องเก็บไปชำระล้างแต่สิ่งที่น่า,เา้เะจย์ก็มีอย่างหนึ่งว่าไอ้อึองทอดเนี่ยอาตมากินไม่ได้ฉันไม่ได้สงสารเขาทอดมาทั้งตัวแต่เป็นที่น่าแปลกใจวันแรกเขาอึองทอดมาถวายหนึ่งตัววันต่อมาปรากฏอื่งมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันมารูปภายหลังประวัทหารนายทหารที่นั่นแกชอบกินอื่งกับเหล้า ข้าซิปบ,บอกแขกที่มาบอกอาจารย์ในชอบกินอึงออ่งทอดอึ่งทอดจะได้มีมากถุกวันก็เป็นว่าสาหรับวันนี้บรรดาทา่านผู้โดยสว์ก็จบกันแค่อึง่งเพราะเวลาบอกสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วข้อลาก่อน